จงรักภักดีต่อพระองค์ท่านสิครับอย่านิ่งเฉยสิครับมิฉะนั้นคำพูดของท่านก็เป็นเพียงแค่ลมปากผ่านไปวันๆเท่านั้นเองครับแล้วจริงครับ
นี่ก็
คุณล่าครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยผมไม่ได้มาที่นี่นะฮะพอดี
ครับ
ผมมีแขกมาจากต่างประเทศนะฮะ เขาเองได้มีโอกาสไปธุระแถวเส้นลาดดำเนิน
ครับ
นะ ผมไม่ได้ไปด้วยแต่เพื่อนผมขับรถพาแขกไปนะพอเจอบังเกอร์ของกลุ่มพันธมิตรที่ขวางถนนลาดดำเนินนอกอยู่นะเขาบอกเขาขอหยุดขอถ่ายรูปไว้ก่อน ขอดูว่าที่ประเทศไทยมีเหมือนค่ายทหารหรือเหมือนค่ายกองโจรอยู่ในกลางเมืองหลวงอย่างนี้เลยครับ เขาบอกขอถ่ายไปให้ประเทศเขาดูนิดนึงนะฮะ แล้วก็มาเล่าผมฟัง ผมบอกให้ยิ่งกว่านี้นะบอกว่านี่เมืองไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยทำเนียบรัฐบาลโดนยึดไป2 เดือนกว่าแล้วนะเขาเองก็หัวเราะใหญ่บอกว่าจริงๆเหรอ ประเทศอยู่ยอมให้มีการยึดทำเนียบรัฐบาล2 เดือนกว่าถ้าเป็นประเทศไอนะคนที่ไปยึดอย่างเงี้ยโดนยิงตายคาประตูแล้ว เนี่ย
แต่ไม่เป็นไรนะครับ
น่าอายนะ
นี่
คือความแตกต่างระหว่างเขากับเราก็ว่ากันไป การประท้วงก็ประท้วงว่ากันไปยึดทำเนียบรัฐบาลรัฐบาลก็ยอมถอยให้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าพอมาถึงงานวันนี้เนี่ยมันมากไปแล้ว
ครับ
มันเกินไปแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า มันเกินไปแล้ว
ครับ คือผมว่าต่อมความอดทนของคนไทย
ทีนี้ เราก็จะผ่านไป
ก็ควรที่จะต้องทำงานบ้างผมมีประเด็นนะครับความจริงแล้วผมได้แถลงข่าวตอบโต้ไปแล้ว คือที่พวกเราได้จัดความจริงวันนี้สัญจรครั้งที่สองเนี่ยนะครับที่ราชมังคลา ก็มีหลายกลุ่มคนที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ นะครับรวมกระทั่งครั้งที่สามที่วัดสวนแก้วเนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วแต่เอาเป็นครั้งที่สองเพราะว่าองค์กรที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนั้นคือสภาทนายความ
อ๋อ
สภาทนายความได้แถลงการว่าโฟนอินของพันตำรวจโททักษิณผ่านรายการความจริงวันสัญจร เข้าข่ายดูหมิ่นศาลก้าวล่วงสถาบันเชื่อมีการวางแผนตั้งคำถามล่วงหน้ากระทบกระบวนการยุติธรรมหวังลดความน่าเชื่อถือของคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เตือนผู้จัดรายการออกโฟนอิน ซ้ำอีกจะต้องร่วมรับผิดนะครับ คนที่ออกมาแถลงเรื่องนี้คือนายเดชอุดมไกรฤทธิ์เป็นนายกสภาทนายความได้ออกแถลงการโดยหัวข้อสรุปก็เป็นอย่างที่ผมว่าเนี่ยนะครับโดยถอดเอาคำปราศัยของพันตำรวจโททักษิณเช่นว่าไม่มีใครเอาผมกลับประเทศไทยได้หรอกครับนอกจากพระบารมีที่ทรงมีพระเมตตาหรือไม่ก็ด้วยพลังของพี่น้องประชาชนเท่านั้น คือเอาคำอย่างนี้แหละครับมาบอกว่าเป็นการหมิ่นเบื้องสูงรวมกระทั่ง ก้าวล่วง ต่อสถาบันศาลซึ่งผมดูแล้วเนี่ยนะครับที่ทางสภาทนายความเนี่ยนะครับได้ออกแถลงการมาในลักษณะอย่างนี้ ผมเองได้แสดงความคิดเห็นเนี่ยนะครับว่า สภาทนายความเนี่ยนะครับ ควรที่จะวางตัว เป็นกลางทางกฎหมายเหมือนกัน แต่ว่าสภาทนายความชุดนี้เนี่ยนะครับเราเห็นว่าแสดงจุดยืนไปทางทิศทางเดียวกับอดีตนายกสภาทนายความคนก่อนคือนายศักดิ์ กอแสงเรืองเนี่ยนะครับเป็นทิศทางเดียวกัน เราได้อธิบายความว่าสิ่งที่สภาทนายความมาลุกล้ำรายการความจริงวันนี้เนี่ยนะครับโดยบิดเบือนโดยกล่าวหาด้วยถ้อยคำว่าแม้กระทั่งการวางแผนเตรียมการไว้ล่วงหน้าดูหมิ่นศาลก้าวล่วงสถาบันผมบอกและได้แถลงความเห็นไปแล้วว่าสภาทนายความก็น่าจะได้รับการตอบโต้อย่างสาสมจากประชาชนผู้รักประชาธิปไตยเหมือนกัน เพราะสภาทนายความชุดนี้ ยังไม่เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ กระบวนการอยุติธรรมที่แต่งตั้งโดยคณะคมช.ในการแต่งตั้งคณะกรรมการคตส.เนี่ยนะครับที่เลือกคนที่เป็นปฏิปักษ์กับพันตำรวจโททักษิณมาเป็นคณะกรรมการทำหน้าที่เสมือนเป็นปปช.ใช้กฎหมายปปช.ในการยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถ้าอัยการสูงสุดไม่สั่งฟ้อง จะเห็นได้ชัดว่า ทางคตส.ก็ใช้ทนายความสภาทนายความนี่แหละครับก็ฟ้องกันต่อเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าการที่สภาทนายความจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่นะครับแต่การออกแถลงการมาย่ำยีรายการความจริงวันนี้แล้วกล่าวหาในเรื่อง ในถ้อยคำอันเป็นเท็จผมจึงบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรและถ้ามีการเลือกตั้งสภาทนายความผมขอยุทนายความที่รักษาความเป็นธรรมและรักษาประชาธิปไตยควรจะเปลี่ยนสภาทนายความชุดนี้
คืออย่างนี้ครับสภาทนายความ ชุดปัจจุบัน แล้วก็ชุดอดีตต่อเนื่องกันเนี่ย
ครับ
มัน หมดบทบาทความสำคัญที่ประชาชนเขาเชื่อถือไปพอสมควรแล้ว ต่างกับในอดีตทีเดียว
ครับ
ในอดีตจะเป็นสภาทนายความหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นประธานหรือจะเป็นนายกสภาอะไรของเขาเนี่ยก็จะเป็นทนายความที่มีชื่อเสียงมีเกียรติคุณในการต่อสู้ เพื่อ ความเป็นธรรมของสังคม ต่อสู้เพื่อคนที่ด้อยโอกาส ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน ภาพลักษณ์มันจะออกมาอย่างนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาก็จะสู้กับเผด็จการอย่างเสี่ยงภัยกันมาตลอดเวลา
ครับ
แต่ว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับ ชุดปัจจุบันกับชุดที่เพิ่งผ่านพ้นไปนั้น เขามีจุดยืนของเขาแตกต่างจากผู้นำของทนายความยุคเก่าๆเพราะว่า เขาเข้าด้วยช่วยกัน กับคณะ รัฐประหาร
ครับ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจสำหรับนักกฎหมายและทนายความไม่เฉพาะประเทศไทยหรอกครับ ทั่วโลก เขาก็มองด้วยความงุนงงสงสัย ตัวผมเองก็มีความรู้สึกว่า หมดความเคารพนับถือหมดความเลื่อมใสในสถาบัน ที่เรียกกันว่าสภาทนายความเพราะว่าแกนนำของสภาทนายความ ได้แสดงจุดยืนอย่างเปิดเผย ในการสนับสนุนเผด็จการ แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน การทำรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญการเลิกสภาที่มาจากการเลือกตั้งประชาชนล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ถึงอย่างไรเนี่ยนักกฎหมายเนี่ยเขา ไม่ควรที่จะยอมรับได้ เพราะว่า องค์กรสำคัญคือทนายความเป็นองค์กรส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมเหมือนกัน และความยุติธรรมนั้นนะครับถ้าหากว่าไม่คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพทางการเมืองเบื้องต้นของประชาชนคือความเป็นประชาธิปไตยถูกทำลายแล้วเนี่ยมันก็อย่างอื่นก็หมดความหมาย เพราะฉะนั้นสภาทนายความ คนปัจจุบันใครจะเป็นนายกอะไรก็ว่าไปเถอะแต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกได้ก็คือว่า มันหมดความหมายสำหรับสังคมประชาธิปไตย แล้วไม่มีใครฟังคุณอีกแล้วนะ
ครับ
สิ่งที่คุณแสดงความคิดความเห็นอะไรต่างๆมานั้นก็เป็นเรื่องที่แสดงไปเถอะครับ
ครับคุณวิระคุณจตุพรครับผมว่าคุณเดชอุดมเนี่ยต้องกล้าๆหน่อยนะฮะถ้าคิดว่าคุณทักษิณนั้นละเมิดศาลจริงเนี่ยก็น่าจะไปแจ้งความนะครับซึ่งกรณีนี้วันก่อนเนี่ยคุณวีระสมความคิดเนี่ยที่ชื่อเดียวคุณวีระเนี่ยนะฮะเคยไปแจ้งความคุณทักษิณเหมือนกันนะครับหาว่าหมิ่นศาลนะฮะซึ่งต่อมาคุณทักษิณก็ได้
ครับ
ให้ทนายความไปแจ้งความกลับคุณวีระสมความคิดฐานแจ้งความเท็จและจงใจกล่าวหาผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญานะฮะท่านผมก็อยากเห็นคุณอุดมเดชไกรฤทธิ์ไปแจ้งความตำรวจเหมือนกันเพื่อกล่าวโทษคุณทักษิณนะฮะ
คือดูเหมือนกับว่าต้องอยากจะเล่นการเมืองในอนาคตหรือยังไงสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าแสดงบทบาททางการเมืองมากกว่าที่จะแสดงบทบาทในการพิทักษ์ความยุติธรรมหรือช่วยเหลือเกื้อกูลของกระบวนการยุติธรรมทั้งกระบวน
ครับคือเราได้เคยมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับว่า คืออยากจะเรียนไปยังคุณเดชอุดมเนี่ยนะครับนายกสภาทนายความ การที่คนไทยคนหนึ่งเนี่ยนะครับเหมือนคนไทย63ล้านคน แม้กระทั่งตัวคุณเดชอุดมเนี่ยเวลาที่เขามีความทุกข์ เวลาที่เขาเห็นว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมเขามีความเจ็บปวดเขาจะนึกถึงใคร ผมเองผมก็ถามคนร้อยทั้งร้อยเขาจะตอบว่าเขาจะต้องนึกถึงในหลวงก่อน นะครับในหลวงอยู่ในดวงใจของคนอยู่ในหัวใจของคนเพราะฉะนั้นเมื่อมีความทุกข์เขาก็นึกถึงในหลวงก่อน พันตำรวจโททักษิณเขากำลังมีความทุกข์อยู่เพราะฉะนั้นการที่นึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นจะมากล่าวอ้างว่านี่เป็นการก้าวล่วงสถาบันมันไม่ใช่ผมจึงถามกลับไปยังคุณเดชอุดมเหมือนกับที่ผมเคยถามกลับพรรคประชาธิปัตย์ว่า เวลาคุณเดชอุดมมีความทุกข์คุณเดชอุดมจะนึกถึงใครก่อน พวกเราเหมือนกับพันตำรวจโททักษิณจะนึกถึงพระเจ้าแผ่นดินก่อนนี่เป็นความรู้สึกของคนไทยนะครับ เอาละครับ
ก็เราก็บ่นถึงสภาทนายความเท่านี้ก็เห็นจะพอแล้วครับเพราะว่า คือระดับ ของ สภากันแล้วนี่นะไม่ต้องพูดอะไรกันมากหรอก
คือ ถึงขนาดลงทุนออกแถลงการเลยนะครับ
ทีนี้ก็ เราก็จะ
เรื่องประชาธิปัตย์นะครับ
เรื่องของ